สวัสดีครับวันนี้พามาชมนะครับ การขัดไฟหน้านะฮะ ฝั่งนี้ขัดไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูอีกฝั่งหนึ่ง แต่ฝั่งนี้พี่ชายขัดกระดาษทรายไปแล้วใช่ไหมครับ เบอร์อะไรครับพี่ เบอร์3พอขัดแล้วก็จะแบบมัวๆนิดนึง เบอร์ 2000อ๋อโอเคครับอ่ะโชว์เลยครับพี่ชาย วิธีการนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับการเคลือบใช่ไหม ค่อยดูไปพร้อมๆกันนะครับ เริ่มมาครับ ไอตัวนี้ คือกาเสียบน้ำยาแล้วก็ อ๋อใช้ไฟฟ้าด้วย เห็นไหมครับค่อยๆใสแล้วนะครับ ไล่ ใครที่ หาวิธีทำให้ไฟหน้าดูใสนะครับกลับมาเหมือนใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ใช้วิธีนี้ได้นะครับ เพราะคันนี้ค่อนข้างจะ ไฟค่อนข้างจะหมองครับ แต่ว่าอายุการใช้งานก็ต้องดูอีกทีนึงนะครับแต่นี่ผมรีวิว ให้ชมการทำก่อน พอดีพี่ชายซื้อมาลองใช้ดู เห็นไหมครับมันจะ พ่นใสตาม มือที่เรา พ่นไปตามโคมไฟเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลย ว่ามันใสอย่างที่เขาโฆษณาหรือเปล่า มันเป็นตัวกาแบบนี้นะฮะแล้วก็เสียบไฟตรงนั้นนะครับ นี่กาหนึ่งนี่พ่นไฟได้กี่ดวงอะครับ คู่หนึ่งไหม หรือได้มากกว่านั้น ได้มากกว่านั้นอ๋อ ใสแล้วนะครับเพื่อนๆ พี่ๆท่านใดที่ไฟรถหน้า โคมค่อนข้างจะหมองนะครับสามารถใช้วิธีนี้ได้นะแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าอายุการใช้งานมานานแค่ไหนนะครับแต่ว่าเบื้องต้นคือค่อนข้างจะใสมากเลย ดูจากไฟตัดหมอกก็ได้นะครับ คือตอนแรกก็ค่อนข้างจะมัวมัว จะมัวกว่าไฟตัดหมอก เดี๋ยวผม รีวิวรูปให้ชมนะครับ เดี๋ยวผม อินเสิร์ตรูปภาพก่อนทำหลังทำให้ดูนะฮะ เผื่อใครที่ มีปัญหาผมว่าเยอะแหละ เพราะรถที่บ้านก็ บางทีเราจอดขนาดจอดไม่ได้ใช้ก็มีปัญหาไฟหมองได้เหมือนกัน ใสปิ๊งเลยนะครับ ดูไฟ นี่ฝั่งขวานะครับ แต่ฝั่งซ้ายขัดไปแล้ว นี่ ดูจากไฟตัดหมอกก็ได้ครับ ดูความมัว และดูไฟหน้า เห็นไหมครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ แค่ต้องพ่นให้ ครบทั้งดวง กับกระดาษทราย เบอร์ 2000 โอ้โห ใสปิ๊งนะฮะ เรียบร้อย เสร็จแล้ว โอ้ เป็นไงครับ ใสเหมือนเบิกโคมใหม่ เพียง เงิน ไม่กี่บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ว่า อุปกรณ์ใช้อะไรบ้างแล้วก็หาซื้อได้ที่ไหนนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ